ผังผืดบังที่รูม่านตาดำตั้งแต่กำเนิด ข้างซ้ายเป็นตาขี้เกียจต้อกระจกเลนตามันเป็นสีเทาด้วยกาวร้อนอะเข้าตาไม่กระจกตาร้าวคือไม่รู้ว่าเกิดมาไม่เคยรู้ว่าภาพชัดมันเป็นยังไงอยู่แล้วก็ ก็เท่านั้น ความสามารถในการมองเห็นมันก็จะค่อยลดลงลดลงลดลงดำลงดำลงดำลงจนกระทั่ง มืดบอดถาวร สวัสดีค่ะทุกคนก็ มาชมวิวเนาะ ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ดู เมื่อวานก็ ยังไม่ได้เอาไม้หรือขาตั้งกล้องมาเนาะ เมื่อวาน ก็มีโอกาสไปตรวจ ตานะคะ เพราะว่า มันรู้สึกว่าตาเนี่ยมัน มันเหมือนมันมีฟิลเตอร์สีดำนะไม่ใช่สีเทาตามเพลงนะ สีดำมันบังเป็นหมอกทั้งหมดเลย แล้วก็ตากระตุก ตาข้างซ้ายกระตุกแบบเป็นสัปดาห์แล้ว เข้าใจว่าแบบเฮ้ยโชคดีมีชัยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขวาร้ายซ้ายดีใช่ปะแต่แม่งแบบ ว่าไม่ใช่แล้วไง เออ แล้วตาก็เริ่มแบบดำอะไรเงี้ย ก่อนนี้ก็ไม่เป็นหรอก แต่พอแบบเพิ่งกลับมาจับกล้อง พอกลับมาจับกล้องแล้วแบบ มันต้องมีการเล็ง มีการใช้คอมพิวเตอร์ graphic แบบว่า ติดต่อกันนานๆทั้งวันหลายวันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามองแล้วมันดำลงใช่ไหม ก็เลยเอ้ยตัดสินใจไปตรวจเพราะว่าจริงๆแล้วโดยพื้นฐานก็คือ เป็น เขาเรียกว่าผังผืด ผังผืดบังที่รูม่านตาดำตั้งแต่กำเนิด เนาะฟังดูแล้วมันก็แบบ ตอนนั้นคุณหมอแบบว่า เอ้ยเด็กทุกคนมันต้องหายนะหนึ่งในหกเอ่อหนึ่งช่วงหกเดือนเนี่ยมันจะหายหมดเลยหนึ่งในหมื่นหรือหนึ่งในแสนเนี่ยมันก็ไม่หายอะไรเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะแม่งเป็นคนเดียวที่ไม่หายอะไรเงี้ยเต็มที่ก็แค่ใส่แว่นก็มองเห็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแม่งไม่ใช่เลย อยู่ๆมันเป็นอะไรเพิ่มเติมมาแล้วเมื่อวานก็ตรวจเจอ สิ่งมหัศจรรย์เพิ่มเติมที่เป็นโรคของคนทั่วไปคือต้อกระจก ก็หาข้อมูล ต้อกระจกจริงๆมันมันวิวัฒนาการมันดีมากแล้วตอนเนี้ยเมื่อยไงถือกล้อง มันดีมากๆ เพราะว่ามันมันผ่าตัดได้ผ่าตัดหายได้ ผ่าตัดแบบสิบห้านาทีอ่ะ คือใช้คลื่นเสียงอะไรไม่รู้ดังๆอะไรเงี้ยปูงเข้าไปเพื่อให้ เลนเลนเดิมของเราเงี้ย มันสลายใช่ไหมคะพอมันสลายปุ๊บมันก็เขาก็เอาเลนเทียมเข้าไปใส่พอเขาเอาเลนเทียมเข้าไปใส่ปุ๊บก็เออปิดตรงปิดตามาแล้วก็พักฟื้นห้ามยกของหนักห้ามไอจามแรงๆอะไรเงี้ยที่มันกระทบกระเทือนต่อแผลผ่าตัดเงี้ย ก็แค่นั้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่เรื่องของเรื่องคือหมอบอกว่ามันจะผ่าได้ไหมของคุณ เพราะว่าผังผืดที่มีอยู่เนี่ย มันนอกจากผังผืดที่เจอเออเขาเจอเขาบอกว่าเลน เลนตาหรือเออเลนตามันเป็นสีเทาด้วย คนอื่นเขาใสๆเหมือนเป็นฝ้าขึ้นที่กระจกอะไรเงี้ยมันเป็นสีเทา ก็เลยย้อนไปว่าเฮ้ย เมื่อ ประมาณ ปีสี่เก้า ตอนนั้นทำงานกองถ่ายภาพยนตร์เนาะ ก็ทำพ็อปฝ่ายศิลปกรรมแล้วก็ ติดอุปกรณ์อะไรอยู่เนี่ยแหละดาบหรืออะไรอะแล้วลมมันพัด พาเอากาวร้อนอะเข้าตาไม่แน่ใจจำไม่ได้ไม่ใช่ไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยอะว่ามันตาข้างไหน ทีนี้ ที่ย้อนไปได้จำได้ว่าหมอบอกว่าอืมล้างตาไปด้วยน้ำเกลือ สามพัน ซีซีนะแล้วก็ กระจกตาร้าว ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแบบผิดแปลกอะไรเลยเพราะว่ากระจกตาร้าวก็ยังใช้ชีวิตแบบ ปกติอะคือไม่รู้ว่าเกิดมาไม่เคยรู้ว่าภาพชัดมันเป็นยังไงอยู่แล้วก็ ก็เท่านั้น ถ้าย้อนไปอีกนี่คือตอนเด็กอะแม่เข้าใจว่า เออลูกแบบเป็นปัญญาอ่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องส่งไปเรียนพวกปัญญานุกูลอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเขียนเส้นปะใช่ไหมคะ เขียนเส้นปะกอไก่ขอไข่อะไรเงี้ย เส้นเส้นปะสีดำอะเขียนตามได้แต่พอเส้นปะสีเขียวอะ เขียนเขียนไม่ได้เขียนเชไปเชมาอะไรเงี้ยแม่ก็เลยเข้าใจว่าเป็นแบบเออน่าจะมีปัญหาทางสมองอะไรเงี้ย แต่พอดีเพื่อนแม่เขาแนะนำว่าเออลองไปตรวจตาก่อนอะไรเงี้ยเออแบบบางทีอาจจะไม่ใช่ดูหลายๆประสบหลายหลายๆระบบอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ ก็คือมีปัญหาที่ตา ตอนนั้นพบแค่ เยื่อบัง เป็นผังผืดเนาะถ้ามองในตาอย่างเงี้ยมันก็คือแบบ เหมือนมีดอกไม้ เป็นรูปอะไรดอกจันใช่ไหมเป็นสีน้ำตาลมาบังมันเยื่อบังหมดเลยทีนี้ก็คือเพิ่งรู้เมื่อวานว่ามันบังอ่ะสิ่งที่ตรงที่มันบังอ่ะมันบังรูม่านตาด้วย อืมแล้วก็ มันไม่สลายไงแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนก็ที่เจอเพิ่มที่ว่าเป็น ต้อกระจก ต้อกระจกก็คือขุ่นละเริ่มขุ่นแล้วถ้าต้อกระจกจริงๆนะถ้ามันผ่าก็คือโอเคหายใช้เลนส์เทียมใช่ไหมคะแต่ถ้ามันไม่ผ่ามันก็จะเสี่ยงที่จะมีโรคแทรกเข้ามาคือต้อหิน ต้อหินถ้าเป็นปุ๊บแตกปั๊บกระจกตาเป๊ะก็คือตาบอดสนิท ทีนี้หมอบอกว่าในส่วนของต้อกระจกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะผ่าผ่าได้ไหมเดี๋ยวต้องนัดไปตรวจ จอประสาทตาก็จะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะ แล้วก็ตรวจเบาหวานว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องเลยไหมแต่ประวัติไม่เคยเป็นเบาหวานเลยตรวจเบาหวานปีสุดท้ายปีสี่แปดก็ไม่ได้เป็น เนาะแล้วก็ หนักกว่านั้น <laughs> ต่อให้เปลี่ยนกระจกอ่ะถ้าสมมติ ต้อกระจกผ่าตัดได้เปลี่ยนได้ทั้งสองข้าง ข้างซ้ายที่พบก็คือข้างซ้ายไม่ตอบสนองแล้วข้างซ้ายเป็นตาขี้เกียจหรือว่า lazy eye lazy eye เนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่มันถ้าเรารู้เร็วใช่ไหมคะ เออ อย่างที่ ถ้า ถ้ารู้เร็วแล้วรักษาภายในเจ็ดขวบอะ มันก็ยังตอบสนอง เพราะพัฒนาการของสมองที่สั่งการไปที่ระบบประสาท ตาเนี่ย มันก็ยังสามารถเหมือน มันเขาเรียกอะไร มันเหมือนตา ตาเป็นอัมพาต อัมพฤกษ์อะ อืม มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ตอบสนองอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าบางคนก็คือมีภาวะตาเขนะ แต่เราตาไม่เขใช่ป่ะ อืม นั่นแหละ แล้วก็ ข้างซ้ายเมื่อวานที่วัดล่าสุดคุณหมอวัดให้ แล้วก็ไป เอาแว่นไปด้วยเนาะ ค่ามันไม่ได้กันเลยอ่ะ อืม ก็คือหมอวัดให้ใหม่เนี่ย ข้างซ้ายเนี่ยมันยาวเจ็ดร้อย เอียงร้อยสี่สิบ ข้างขวายาวสี่ร้อย เอียงร้อย ยี่สิบ อืม ซึ่งถ้าใส่แว่นถ้าตรงตามค่าทั้งสองข้างอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบเบลออ้วกเดินไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็แบบ มันก็ล้มปะ มันก็ไม่ไหวปะ ปวดหัวอะไรเงี้ย เออ พื้นลอย ตัดแว่นมาทิ้งไป เคยตัดแว่นแล้วทิ้งไหม เคย ครั้งหรือประมาณสองครั้ง คือมันใส่ไม่ได้จริงอ่ะ พื้นมันลอย ก็เสียเปล่านะ เสียเงินแล้ว เขาก็ถือว่าเราลองแล้ว เลือกแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้มีแบบบริการคืนเงินนะ แล้วซื้อไปคุณใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย ตัดไปแล้วอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เคยมีแบบ เอาแว่น เอา เอากรอบ เอากรอบของ ของมีแบรนด์นี่แหละ แล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นเลนส์แว่นตา ซึ่งมัน มันดีไซน์มาเพื่อ เพื่อแฟชั่นอะ แล้วพอเราไปเปลี่ยนเงี้ย ความโค้งมนความต่างๆที่มันเกิดแบบปริซึมอะไรของคนที่ต้องการแบบ เลนส์ที่มันแบบ จำเป็นที่ต้องใช้เลนส์อะไรที่มันมากมายอะไรเงี้ย เออ คือมันไม่สามารถรองรับตรงนั้นได้ ก็ทิ้งอีก คือกรอบปลาด้านั้นมันก็คือแบบ <sighs> หลายตังค์เนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยจะมาเล่าให้ฟังว่าเลือกแว่นเลือกกรอบอะไรเงี้ย อืม เนาะ แต่ว่า สิ่งที่เจอคือ lazy eye ใช่ไหมคะ lazy eye ข้างซ้ายไม่ตอบสนองแล้ว เจ็ดร้อยหมอก็เปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนเลนส์ไปอะไรเงี้ย เลนเอียงเลนสั้นเลนเอ้ยเลนยาวอ่ะใช้ทดแทนบวกอะไรตามสูตรของคุณหมอ แต่ปรากฏว่า มันตอบสนองแค่รู้สึกว่าใส่แล้วมันสว่างขึ้น เนาะ เอ่อ ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ตาข้างซ้าย แล้วคุณหมอบอกว่ามันเราเป็นอายุมากแล้ว ส่วนใหญ่ก็คือต้อง ต้อง ต้องรักษาจริงจังต้องก่อนเจ็ดขวบ แต่ว่าก็มีผลวิจัยที่ว่า อ่า อายุสิบเจ็ดก็ยังมีบางคนที่ยังตอบสนองอยู่ แต่ของเราอ่ะมันอายุแบบ เยอะมากแล้วไง ดูหน้าได้ ดูตีนกาได้ เยอะมากเกินไปที่จะ ที่จะรักษาใช่ไหม เออ พอมันเยอะมากเกินไปที่จะรักษาเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ภาพที่เราเห็นมืดๆมัวๆเหมือนฟิลเตอร์สีดำ มันไม่ใช่สีเทานะ มันก็เลยมันหมองใช่ไหมมันก็จะค่อยๆ ความสามารถในการมองเห็นมันก็จะค่อยลดลงลดลงลดลงดำลงดำลงดำลงจนกระทั่ง มืดบอดถาวร เนาะมืดบอดถาวร อันนี้ที่มองนี่คือไม่รู้ว่าจะมองกล้องไหน <laughs> ยังไม่เกี่ยวกับปัญหาสายตา เออ มันเหมือนมองตัวเองแต่ว่าตัวกล้องมันอยู่ริมนี้ใช่ไหมเออ อาจจะยังไม่คุ้นกับการถ่ายภาพตัวเอง ถ่ายวิดีโอตัวเอง จริงๆตั้งใจ จะทำยูทูบเบอร์ให้คนอื่น แต่รู้สึกว่า ไม่ feel เลยตอนเนี้ย เพราะเมื่อวานนี่ รู้สึกเหนื่อยที่ต้องกินข้าวให้ครบสามมื้อ รู้สึก รู้สึกว่าชีวิตอาจจะต้อง เปลี่ยนไหม เพราะว่าด้วยการทำงานเนี้ย อืม มัน เป็นตากล้องด้วยเนาะ แล้วก็ เป็น graphic ทำงานเกี่ยวกับสายตา อืม ถ้าต้อกระจกจริงๆเฉยๆก็คือ เต็มที่ก็พักฟื้นเดือนอะไรเงี้ย เออ ลางานปกติ แต่เนี้ยของเรามีความจำเป็นต้องถนอมสายตาไว้ไหม แต่คือไม่เป็นไรค่อยคิดเดี๋ยวคิดพรุ่งนี้คิดต่อ เพราะเมื่อวานแม่งคิดคิดมั่วคิดซั่วคิดจนแบบ เซ็งสัตว์บอกเลย จนแบบ ช็อกอะ ไม่เคยคิดว่าจะเป็น อะไรแบบนี้คิดว่าการที่เราเกิดมาตาแบบนี้มันแย่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ควรมีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย อืม คิดว่า อะถ้าเป็นมะเร็งเงี้ยไม่งง ถูกป่ะเออ ถ้าเป็นแบบ เป็นอัมพาตเงี้ยไม่งง มีกรรมพันธุ์มีอะไรเงี้ย เป็นแบบอะไรเงี้ย เส้นเลือดสมองแตกอะไรเงี้ย เออไม่งง แต่เนี้ยแบบ คิดว่าเราเราเกิดมาแย่ที่สุดแล้วในเรื่องของสายตา แล้วแม่งมาเจออีกอะแล้วแบบ ไม่ตั้งตัวไว้อะไรเงี้ย มันก็เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย เออเลยแบบ ไม่เป็นไร ก็ยังมีอีกหลายที่ที่ที่อยากให้เอาตาสองข้างเนี้ยไปดูไปเจอไปเห็นเนาะ ก็จะค่อยๆดูว่า บางทีมันอาจจะ เมื่อวานมีคำถามว่ามันจะบอดเมื่อไหร่ มันก็ไม่มีใครตอบได้ เออ ก็เลย ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ย เออ เจอให้ครบ เจอให้ทั่วประเทศไปเลย แล้วก็ค่อยดูว่าวันสุดท้ายหรือว่าอะไรเงี้ย มัน ก็เก็บเกี่ยว ความสวยงาม ความดี ความงามของโลกนี้ไว้เยอะๆก่อนที่มัน จะมองไม่เห็น ไม่เศร้านะ เพราะว่า รำคาญมากกว่า อืม รำคาญ ใช้ชีวิตที่เหลือแบบ ไปมองเห็นอะไรให้มันเต็มเต็มตาหน่อย